อิสราเอลเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งรุนแรงกับรัฐบาลเลบานอน แต่ว่าแน่นอนรัฐบาลของเลบานอนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับอิสราเอลในเรื่องของการทำสงครามกาซาในเรื่องของการเข้ามาถล่มโจมตีในประเทศเลบานอน แต่ว่านั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลของเลบานอนเนี่ยมีปัญหากับอิสราเอลจนกระทั่งถึงจะต้องเปิดศึกสงครามระหว่างกัน ทั้งสองฝ่ายด้วยความที่เขาทำสงครามกันมาต่อเนื่องเนี่ยนะฮะเขาก็มีคล้ายๆกับกฎกติกาที่มันไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษร การรับรู้ร่วมกันว่าจะต้องโจมตีในระยะทางเท่านั้นเท่านี้ ถ้าหากว่าโจมตีกันเนี่ยก็จะไม่ล่วงล้ำเขตพรมแดนที่จะเกิน 5 กิโลเมตร 10 กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นการรับรู้ร่วมกันของทั้งสองฝ่าย แต่ว่าตอนหลังเนี่ยนะฮะผมคิดว่ามันมีหลายครั้งนะฮะที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ได้ ล่วงล้ำความเข้าใจร่วมกันในเรื่องของการตอบโต้โจมตีกัน คือมันมีหลายครั้งที่ฮิซบุลลอฮ์ก็สามารถที่จะยิงอิสราเอลเข้าไปในดินแดนที่มันไกลกว่า 5 กิโลเมตรหรือ 10 กิโลเมตร แล้วก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่อิสราเอลเนี่ยก็โจมตีกลับมา ลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะพัฒนาไปสู่การทำสงครามเต็มรูปแบบได้ง่าย
ค่ะอาจารย์ทีนี้ก็มีอีกมุมมองค่ะเรื่องของฝั่งเนทันยาฮูเนี่ยค่ะอาจารย์เพราะว่าเราก็อาจจะได้ยินการพูดนะคะของเนทันยาฮูค่ะว่าเขาอยากที่จะเข้าถึงนะคะผู้นำระดับสูงสุดของฮามาสซึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยค่ะอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประการหรือว่าอีกหนึ่งเป้าประสงค์สำคัญของเขาแล้วหรือเปล่าที่เขาบรรลุไปแล้วหรือว่าอาจารย์มองเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
คือ เนทันยาฮูได้ ออกมาอธิบายก่อนหน้านี้นะครับว่า เขาเองเนี่ย จะพุ่งเป้าไปที่ตัวผู้นำ ของกลุ่มฮามาสและกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางการเมืองนะหรือว่าเป็นผู้นำทางการทหาร นะครับจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์ของอิสราเอล มานานแล้วนะนับตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1970 นะครับ คือใช้วิธีการในการที่จะลอบ สังหารบุคคลที่เป็นชนชั้นนำทางการเมืองและทางการทหารของฝ่ายกองกำลังต่อต้านของปาเลสไตน์นะครับ กลุ่ม ฮามาสเองผู้นำทางจิตวิญญาณของเขาก็ถูกอิสราเอลลอบสังหารในช่วงปี 2004 นะโอ้โหย้อนกลับไป 20 กว่าปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะเชคยาซีนเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นผู้นำและก็เป็นผู้ก่อตั้งของกลุ่มขบวนการฮามาสด้วยเนี่ยนะฮะก็ถูกลอบสังหาร นะครับ ทาง ผู้นำอีกคนหนึ่งอย่าง อับดุลอาซิสอัลรอนติซีเนี่ยนะฮะ หลังจากเชคยาซินถูกลอบสังหารเนี่ยนะครับคนนี้ก็ถูกลอบสังหารอีกนะครับแล้วมันก็มีการลอบสังหารผู้นำของฮามาสตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเพียงแต่ว่าคำถามก็คือว่า หลังจากการลอบสังหารผู้นำของฮามาสแล้วเนี่ยนะมันทำให้ฮามาสอ่อนแอลงหรือไม่ ผมคิดว่า ถ้าเราดูจากประสบการณ์ในอดีตเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ายิ่งมีการลอบสังหารผู้นำเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้กลุ่มฮามาสเนี่ยได้รับความ นิยมชมชอบยิ่งทำให้กลุ่มฮามาสเนี่ยเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับดูอย่างเช่นการลอบสังหารในปี 2004 อย่างที่ผมเรียนไปเชคยาซีน ที่เป็นผู้นำของฮามาสถูกลอบสังหารเนี่ยปรากฏว่าอีก2ปีถัดมาฮามาสชนะการเลือกตั้งในดินแดนปาเลสไตน์ทั้งหมดเลย นะจนกระทั่งสามารถที่จะขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาลนะแต่ว่าก็ถูก โค่นล้มลงไปนะครับ อีกหลายครั้งนะฮะที่ผู้นำของฮามาสถูกลอบสังหารในลักษณะอย่างนี้ครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ สั่นคลอนขบวนการเคลื่อนไหวหรือขบวนการต่อต้านของกลุ่มฮามาสเลยมิหนำซ้ำยังทำให้ฮามาสเนี่ย เข้มแข็งนะแล้วก็ มีพลังมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงหลังเนี่ยนะฮะฮามาสเนี่ยได้รับการยอมรับจากประชาชนคนปาเลสไตน์ เยอะมากเลยนะไม่เฉพาะในดินแดนฉนวนกาซาเท่านั้นนะแต่ว่ายังรวมไปถึงใน เวสต์แบงก์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น แนวโน้มนะฮะที่ผมคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าไอ้ แม้แต่ โฆษกกองทัพของอิสราเอลก็ยังออกมายอมรับ ในช่วงหลังนะครับคุณโฟนว่า ฮามาสเนี่ยไม่ได้ดำรงอยู่ในฐานะที่เป็น พรรคการเมืองนะหรือว่ากองกำลังทหารอย่างที่เราเข้าใจ นะแต่ว่าฮามาสเนี่ยมันดำรงอยู่ในฐานะที่เป็น อุดมการณ์ นะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะเอาชนะอุดมการณ์โดยเฉพาะอุดมการณ์ของการต่อต้านการยึดครองเนี่ยนะฮะมันไม่สามารถที่จะทำได้ นะฮะ แม้แต่กองทัพอิสราเอลก็ออกมายอมรับ นะฮะจนกระทั่งนำไปสู่ความแตกแยกระหว่างนักการเมืองฝ่ายขวาของอิสราเอลกับกองทัพในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับคุณโฟนครับ
ค่ะอาจารย์ในขณะที่ฝั่งต้องบอกว่าอิสราเอลกับฝั่งอิหร่านเองตอนนี้ก็หลายคนก็จับตาดูอยู่นะคะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งค่ะอาจารย์อิสราเอลกับเลบานอนอาจารย์มองว่ามีโอกาสที่จะเกิดเป็นสงครามหลังจากนี้เหมือนกับที่หลายคนกังวลกันไหมคะ
คือจริงๆแล้วมันก็คือระหว่างอิสราเอลกับฮิสบุลลอฮ์ นะอิสราเอลเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งรุนแรงกับรัฐบาลเลบานอน นะครับแต่ว่าแน่นอนรัฐบาลของเลบานอนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับอิสราเอลในเรื่องของการทำสงครามกาซาในเรื่องของการเข้ามาถล่มโจมตี ในประเทศเลบานอนนะรัฐบาลของเลบานอนเนี่ยไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะแล้วก็ออกมาประณามด้วยซ้ำไปนะแต่ว่านั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลของเลบานอนเนี่ย มีปัญหากับอิสราเอลจนกระทั่งถึงจะต้องเปิดศึกสงครามระหว่างกัน นะครับแต่ทีนี้เนี่ย เราก็คงจะต้องเข้าใจนะครับว่า เลบานอนเนี่ยแน่นอนเขามีรัฐบาลอยู่นะครับแต่ว่ากลุ่มฮิสบุลลอฮ์เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มการเมืองหนึ่งนะฮะที่เข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเมืองเข้าไปเป็นพรรคการเมืองด้วยนะขณะนี้ก็เข้าไปร่วมอยู่ในรัฐบาลของประเทศเลบานอนด้วยนะแต่ว่ากลุ่มฮิสบุลลอฮ์เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ มีกองกำลังเป็นของตัวเอง นะครับแล้วเขาบอกว่ากองทัพของฮิสบุลลอฮ์เนี่ยมันมีศักยภาพมากกว่ากองทัพของเลบานอนด้วยซ้ำไป ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเกิดความขัดแย้งความรุนแรงระหว่างฮิสบุลลอฮ์กับอิสราเอล นะครับทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนหรือว่าทางภาคเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับถามว่าสองฝ่ายนี้เนี่ยนะฮะเขา เคย ทำสงครามกันมาหรือไม่นะฮะคำตอบก็คือว่า เขาทำสงครามกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานอยู่แล้วทั้งสองฝ่ายก็คืออิสราเอลกับฮิสบุลลอฮ์นะฮะสงครามที่มันเกิดขึ้นครั้งแรกเลยเนี่ยนะฮะก็คือตอนที่อิสราเอลเนี่ยเข้าไป ยึดครอง ประเทศภาคใต้ของเลบานอนในปี 1982 นะฮะจนนำไปสู่การเกิดขึ้นของกองกำลังฮิสบุลลอฮ์ซึ่งมีอิหร่านให้การสนับสนุน นะครับก็มีการต่อสู้กันในลักษณะที่เป็นสงครามกองโจร นะครับคือเลบานอนเองเนี่ยเป็นกองกำลังติดอาวุธที่เกิดขึ้นใหม่ขณะ ฮิสบุลลอฮ์เองเนี่ยเป็นกองกำลังติดอาวุธที่เกิดขึ้นใหม่ในขณะนั้นนะก็ต้องใช้วิธีการ โจมตี แบบกองโจรนะครับคือไม่สามารถที่จะทำสงคราม แบบเผชิญหน้าตามรูป โทษครับเสียงมี เสียงมาชัดเจนเหมือนเดิมไหมครับ
ชัดเจนค่ะอาจารย์
ชัดเจนนะครับพอดีต้องขอโทษด้วยมีสายเข้ามานะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะอาจารย์
ผมก็ ใช่ครับคือผมกำลังจะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยฮิสบุลลอฮ์กับอิสราเอลเนี่ยก็ทำสงครามมาตั้งแต่ปี 1982 จนกระทั่งปี 2000 นะครับ ปีนั้นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าอิสราเอลต้องยอมนะครับยอมที่จะถอนตัวออกมาจากภาคใต้ของเลบานอน นะครับแล้วก็หลังจากนั้นในอีก 6 ปีต่อมาฮิสบุลลอฮ์กับอิสราเอลก็ต่อสู้กันอีกนะทำสงครามกันอีกสงคราม 34 วันที่เป็นสงครามหนักหนาสาหัสมาก นะครับแล้วก็ ใน สงครามกลางเมืองซีเรียคุณโฟนครับ ฮิสบุลลอฮ์ก็เข้าไปช่วย ประธานาธิบดีบาชาร์อัลอาซาดนะแต่ว่าการเข้าไปช่วยนั้นเนี่ยนะฮะในอีกมิติหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เป็นการต่อสู้สู้รบ ระหว่างฮิสบุลลอฮ์กับอิสราเอลด้วยเราจะเห็นได้ว่าในสงครามกลางเมืองของซีเรียเนี่ยนะอิสราเอลเข้าไป ถล่มโจมตีทางอากาศอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเขาเห็นว่าฮิสบุลลอฮ์ได้เข้ามา มีอิทธิพลอยู่มากในประเทศซีเรียนะเพราะฉะนั้นคุณโฟนครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทำสงครามกันมาต่อเนื่องยาวนานนะแต่ว่าข้อสรุปอันเป็นการทำ ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างสองฝ่ายเนี่ยมันก็เกิดขึ้น นะฮะ ในช่วงที่เขาทำสงครามกันหนักๆนะฮะก็คือว่าทั้งสองฝ่ายคือสหประชาชาติเนี่ยก็เข้ามาช่วยนะเพื่อที่จะส่งกองกำลังรักษาสันติภาพเข้ามา ในชายแดนระหว่างเลบานอนกับประเทศอิสราเอล นะครับแต่ว่าแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยทั้งสองฝ่ายด้วยความที่เขาทำสงครามกันมาต่อเนื่องเนี่ยนะฮะ เขาก็มีคล้ายๆกับกฎกติกาที่มันไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรนะฮะว่า จะไม่ล่วงล้ำถ้าหากว่าโจมตีกันเนี่ยก็จะไม่ล่วงล้ำเขต พรมแดนที่จะเกิน5กิโลเมตร10กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นการรับรู้ร่วมกันของทั้งสองฝ่าย นะครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งหลังวิกฤตดินแดนฉนวนกาซาเนี่ย ผมคิดว่ามันมีหลายครั้งนะฮะคุณโฟนครับที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ได้ ล่วงล้ำ ความเข้าใจร่วมกันในเรื่องของการ ตอบโต้โจมตีกันนะคือมันมีหลายครั้งที่ฮิสบุลลอฮ์ก็สามารถที่จะยิง อิสราเอลเข้าไปในดินแดนที่มันไกลกว่า5กิโลเมตรหรือ10กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่อิสราเอลเนี่ยก็โจมตีกลับมา ระยะหลังเนี่ยจะเห็นบ่อยเลยแล้วครั้งนี้เนี่ยปรากฏว่าคือครั้งที่มันเกิดขึ้นในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ อิสราเอลเข้ามาโจมตีถึงกรุงเบรุตทางภาคใต้ของกรุงเบรุตซึ่งเป็นเมืองหลวงของเลบานอนเลยทีเดียวเนี่ยนะฮะมันก็เป็นสถานการณ์ที่ล่อแหลมมากนะฮะที่ฮิสบุลลอฮ์หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยนะฮะ ก็จะโจมตีในลักษณะเดียวกันนะคือไม่คำนึงถึงเรื่องของ การรับรู้ร่วมกันว่าจะจ้องโจมตีใน ระยะทางเท่านั้นเท่านี้นะวันนี้เนี่ยผมคิดว่าฮิสบุลลอฮ์ก็คงจะเอาคืนในลักษณะที่ อิสราเอลก็คงจะเกิดความเสียหายเช่นกันนะลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะพัฒนาไปสู่การทำสงครามเต็มรูปแบบได้ง่ายนะเพียงแต่ว่าคุณโฟนครับขณะนี้เนี่ย ผมคิดว่าอิสราเอลยังมีข้อจำกัดอยู่ในการที่จะเปิดศึกหลายด้าน นะคืออิสราเอลทำสงครามในดินแดนฉนวนกาซาอยู่แล้วและฮามาสก็ยังอยู่ที่นั่นยังสามารถที่จะต่อสู้ยังสามารถที่จะต่อต้านอิสราเอลอยู่ที่นั่นในดินแดนฉนวนกาซา แต่ว่า ขณะนี้อิสราเอลจะมาเปิดศึกกับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์เลยเนี่ยนะฮะก็คงจะยาก นะครับเราจะเห็นได้ว่า ฮิสบุลลอฮ์เอง อิสราเอลเองเนี่ยนะฮะเวลาถล่มโจมตีในกรุงเบรุตเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่า โอเค เราได้แก้แค้นเอาคืนแล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่มีการโจมตีในลักษณะอย่างนี้อีก นะคือเขาเอาคืนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โกลานไฮ นะฮะก็ คือการแสดงท่าทีของอิสราเอลในลักษณะอย่างนี้เนี่ยคุณโฟนมันเห็นชัดเจนว่าอิสราเอลไม่พร้อมที่จะเปิดศึกหลายด้านนะการโจมตีครั้งนี้เนี่ยเป็นการโจมตีที่ เขาอ้างว่าเอาคืนในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ในโกลานไฮที่เขาเชื่อว่าฮิสบุลลอฮ์เป็นคนกระทำ นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย อิสราเอลเองถ้าหากว่าจะต้องการเปิดศึก หลายด้านนะฮะเขาต้องดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาร่วม นะฮะถ้าหากว่าเขาไม่มั่นใจว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้ามาร่วมเนี่ยอิสราเอลก็คงจะไม่ตัดสินใจที่จะไปเปิด สมรภูมิอีกด้านหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่างไรเสียเนี่ยนะฮะผมก็ยังคิดว่า สงครามความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นระหว่างสองฝ่ายเนี่ยมันยังจำกัดพื้นที่อยู่ นะเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีอุบัติเหตุนะฮะในระหว่างทางที่อาจจะนำไปสู่ การใช้กำลังเต็มรูปแบบระหว่างกันนะฮะก็ไม่มีใคร อยากจะเห็นสถานการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นนะครับคุณโฟนครับ